น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์
อ่าสาธุครับท่านพิกุลสริยาผู้เดินมรรคในระดับชั้น เนยชะสมาบัติ วันนี้อาการทางจิตของท่านเป็นยังไงบ้างครับเชิญได้เลยครับ
สาธุเจ้าค่ะอาการทางจิตของข้าพเจ้า เอาล่าสุดของ เมื่อเช้าเลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์ ก็เคลียร์พื้นที่ไปหนึ่งชั่วโมงก็จริง เข้าไปเดินมาน้อมกราบพระองค์เข้าสู่หกขั้นตอน ทีนี้ก็ ไปเดินมรรคด้วยมรรควิธีสี่องค์ธรรมไป ก็ นิวรณ์ห้าอ่อนกำลัง มีความโปร่ง โปร่งโล่ง เข้าสู่ ระบบ สัมมตนิยาม เข้าสู่ระบบแห่งความถูกต้อง ตอน เดินมรรคไปที่นี้ข้าพเจ้าก็เดินมรรคโดยมรรควิธีสี่องค์ธรรมไป ก็รู้ว่าความโปร่งก็ไปกำหนดอ่านพระสูตร ทีนี้พอไปกำหนดอ่านพระสูตรมีความตั้งใจขึ้นมาแล้วก็อ่านไปเลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์ ทีนี้ก็ ไม่ได้หยุด
อันนั้นไม่ใช่ความตั้งใจอ่ะท่านอันนั้นนะความอยาก
สาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์
นะครับเป็นความอยากที่เป็นตัณหาที่คอยกระซิบกับท่าน ที่ต้องการที่จะบรรลุได้เร็ว นะครับ ต้องการบรรลุเร็ว นะครับเป็นความอยากที่เกิดขึ้น ความกลัวที่เกิดขึ้น กลัวจะมี กลัวจะมีใครแซงหรือเปล่า
สาธุเจ้าค่ะ
หืม กลัวไหม
อันตรงนี้ไม่ไม่กลัวแล้วเจ้าค่ะท่านอาจารย์แต่มีความ ก่อนหน้านั้นมีความกลัวอยู่เจ้าค่ะท่านอาจารย์ข้าพเจ้าต้องรีบเดิน อ่าว่า เดี๋ยวท่านท่านวินิจจะทัน แต่ก็หายไปตั้งแต่วันนั้นแล้วเจ้าค่ะท่านอาจารย์ก็ไม่ได้มีอะไร ไม่ได้มีความอยากอะไร เฉยๆแต่พอมากำหนดอ่านเมื่อเช้านี้ ต้องตั้งใจอ่านแค่นั้นละเจ้าค่ะท่านอาจารย์ ก็ มา ก็อ่านไปจนจบพระสูตร ก็ไม่ได้อ่านผิดอะไรแต่ทีนี้ข้าพเจ้าพออ่านจบแล้วข้าพเจ้าก็เดินมา เอามือคัดสมาธิต่อแล้วก็เดินมาได้มรรควิธีสี่องค์ธรรมไป อ่ามีความโปร่ง
ท่านพิกุลต้องเข้าใจนะครับ ท่านพิกุล
สาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์
ได้บอกว่าอะไร ว่าท่านได้เข้าสู่ระบบสัมมัตนิยามระบบความถูกต้อง ขณะที่ท่านกำลังเข้าอยู่ในระบบ ที่ท่านบอกว่านิวรณ์ห้าหลับ ถ้านิวรณ์ห้าหลับและระบบถูกต้องท่านจะอ่านและปวดหัวเป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้นะครับ
สาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์
ไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้ นั่นหมายความว่าอะไรนั่นท่านหมายความว่าท่านกำลังใช้สมาธิข่มจิต ตามอริยสัจซึ่งยังไม่เป็นไปตามอริยสัจ
อืม
แต่ท่านกำลังข่มจิตท่านเอง
สาธุเจ้าค่ะ
ซึ่งนิวรณ์ห้า ยังไม่ปรากฏหรือปรากฏอยู่แล้วท่านขาดสัมปชัญญะ ท่านรู้ตัวหรือเปล่า
สาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์
ก็ในเมื่อเขาเข้าสู่ระบบสัมปชัญญะธรรมย่อมไหลไปสู่ธรรมเกิดอุเบกขาเนี่ย ที่จะเข้าสู่การท่องพระสูตรเนี่ย ใช่ไหมครับในอุเบกขาปราโมทย์เนี่ย เห็นไหมครับ สัมปชัญญะระบบความถูกต้อง ใช่ไหมเข้าภูมิสัตตปริสภูมิ ถ้าเขาเข้าได้จริงท่านท่องพระสูตรท่านอ่านพระสูตรจะปวดหัวเขาไปได้ไงอ่ะ
สาธุเจ้าค่ะ
ท่านอย่ามาโม้
สาธ
ท่านยังไม่ได้เข้าสู่ระบบเลย
ุ
แต่ท่านอยาก เมื่อท่านอยาก ใช่ไหมมารก็สิงกายพรหม พาท่านไป ท่านเป็นอย่างนี้ เข้าใจยังท่านพิกุลสริยา
สาธุเจ้าค่ะเข้าใจแล้วเจ้าค่ะ
อ่า ท่านเดินก็ถล่มตั้งแต่เริ่มแล้ว
สาธุเจ้าค่ะ
เพราะนั้นในลักษณะอย่างเงี้ย
อืม
ในการเดินมรรคทั้งวันเนี่ยท่านเดินมรรคแล้วไม่ถูกต้องท่านเดินเขา แฝงเข้ามาตลอด สิงกายพรหมตลอด รู้ตัวหรือเปล่า
สาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์ตอน ตอนที่กำหนดออกมาจากสมาธินี้แล้วเจ้าค่ะท่านอาจารย์มีอาการมึนงงปวดหัว อย่างนี้ข้าพเจ้าก็ สงสัยนอนไม่อิ่มข้าพเจ้าก็ เอ่อไปแบบนี้เลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์ก็ พอสักพักประมาณ
ก็ยังฝืนไปอีกเห็นไหมยังฝืนไปอีก ก็แทนที่จะเดินมรรควิธีเสี่ยงทำให้โล่งโปร่งสบายอย่างแท้จริงธรรมจึงไหลไปสู่ธรรมแต่ธรรมยังไม่ไหลยังไม่เกิดสภาวะ
สาธุเจ้าค่ะ
ท่านใช้สมาธิข่มจิตบังคับไปแล้ว
อ๋อสาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์
บังคับจิตแล้วเพราะนั้นมารจึงได้ช่องทันที
อืม แรกเลยสาธุค่ะ
นะครับ รู้ยังว่าต้องแก้ไข
อืม สาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์รู้แล้วเจ้าค่ะ
อย่างนี้เรียกว่าอีโง่ได้ไหม
ได้เจ้าค่ะได้เลยค่ะ
โง่ซ้ำซากเนาะ
ฟาดแรงๆเลยเจ้าค่ะฟาดแรงๆเลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์เอาแทรกแทรกได้ตรงที่ตรง
โง่ไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆอีโง่เอ
สาธุเจ้าค่ะ
้ย
สาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์ก็เลยได้เปล่งเสียงออกมาแบบนี้เลยเจ้าค่ะวันนี้เสียงแหบมากเลยเจ้าค่ะ
ก็บอกแล้วว่าท่านไม่ต้องใช้เสียงแล้วท่านจะไปใช้อะไร
สาธุ
ท่านจะไปใช้อะไรก็ท่านทำผิดตั้งแต่เริ่มอ่ะเพราะความอยาก เห็นไหมครับ แล้วก็เชื่อตัณหาที่คอยกระซิบอยู่ ก็คิดว่าตัวเองทำถูกแล้วทำได้แล้ว เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะโดนแทรกได้ตลอด ทุกๆสมาธิทุกๆชาติไม่ว่าท่านจะอยู่ระดับไหน เข้าใจยัง
สาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์
อ่ะแก้ไขเป็นหรือยังอย่างเงี้ยแก้ไขได้ยัง
ได้แล้วเจ้าค่ะ
อ่ะ
รู้แล้วเจ้าค่ะท่านอาจารย์สาธุค่ะ
รู้แล้วใช่ไหม แล้วจะทำอีกไหม
ไม่ทำอีกแล้วค่ะท่านอาจารย์
เข็ดหรือยัง
สาธุค่ะเข็ดแล้วค่ะ
โอ้ยเป็นคนดีแล้วเหรอหรือหรือยังจะอยากเป็นมารอยู่
สาธุ สาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์
ไปแต่งงานอยู่กับมารเลย
ไม่แต่งแล้วเจ้าค่ะ
แหมมาแล้วเชื่อเขาหัวปักหัวปั๊มเลยนะ อืมท่านพิกุลสายยา เอาไปแก้ไขไม่เป็นไรแล้วก็แล้วไปแก้ไขกันใหม่ ทำกันใหม่ เข้าใจแล้วก็ไปเดินมรรควิธีใหม่นะครับ ตอนนี้รู้สึกยังไงแล้ว
โล่งแล้วเจ้าค่ะท่านอาจารย์สาธุเจ้าค่ะ
โล่งเลยเนาะ ไปทำอะไรมาโล่งล่ะ
อืม สาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์ไม่ต้องเรียกหาเลยเจ้าค่ะ มาแทรกได้ สาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์
ไปทำอะไรมาถึงจะโล่งเนี่ย คุยคุยอยู่กับเราแล้วโล่งได้ไงล่ะ
โอ้ทั้งวันเลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์อาการนี้ค่ะท่านอาจารย์
มึนงงไปหมด
ใช่ค่ะมึนมึนมากเลยเจ้าค่ะยอมรับเลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์
เมื่อกี้ทำเป็นเสียงแข็ง ทำเป็นหืมหลอกเราได้เหรอ เมื่อกี้พูดอย่างนี้หรือเปล่า
สาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์ข้าพเจ้าก็ อืมมางงตรง ข้าพเจ้า ไม่ทันกิเลสจริงๆตอนที่เขาแทรกมาแล้วก็อ่านพระสูตรไปเอ๊ะทำไมไม่ได้อ่านผิดเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่พอกำหนดออกมาแล้วมีมึนหัวอ้าวอาการไม่ปกติแล้วเจ้าค่ะท่านอาจารย์
อืม อืม
นั่นแหละค่ะท่านอาจารย์พอรู้ก็สายไปแล้ว
รู้ได้ไงล่ะ หืมรู้ได้ยังไง
ก็ ก็มารู้ตรง ที่ท่านอาจารย์โทรมาให้ทำนี้แหละค่ะท่านอาจารย์เล่าอาการทางจิตให้ท่านอาจารย์ฟังนี้แหละค่ะเพราะว่ามึนทั้งวันเลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์
อ๋อ ดีแล้วเมื่อรู้ก็ดีแล้ว ตอนนี้โล่งโปร่งสบายหรือยัง
โล่งโปร่งสบายแล้วเจ้าค่ะ
มีแรงสู้ใหม่แล้วนะ
ขอโทษเจ้าค่ะ
แล้วก็อย่าประมาทอย่าตื่นเต้นอย่าอยากอย่ากลัวอย่าเชื่อตัณหาที่คอยกระซิบ จำไว้ ขึ้นใจยัง
สาธุเจ้าค่ะ
เห็นไหมไม่ต้องไปทำอะไรทำตรงนี้ให้ได้ อ้าวเอาละมีคำถามเพิ่มเติมไหมท่านพิกุลสรยาผู้เดินมรรคในระดับ ชั้นอเนชะสมาบัติ
สาธุเจ้าค่ะไม่มีแล้วเจ้าค่ะจะ
ไม่มีแล้วนะ
น้อมนำ
หายโง่แล้วนะ
ไม่เอาแล้วเจ้าค่ะหายแล้วเจ้าค่ะท่านอาจารย์
เอาเอาสู้กันต่อไปท่านพิกุลสริยาสู้ๆต่อไปนะครับ เอาละอนุโมทนาสาธุครับท่านพิกุลสริยาสาธุ
น้อมกราบ น้อมกราบแทบเท้าเจ้าค่ะท่านอาจารย์สาธุเจ้าค่ะ